ดูบรรยากาศ
บ้านก็ดีมาก
ทุกคนดูแต่ละหลังนี่คือแบบว่าคลาสสิกมาก
หอมมาก
เออ นี่แบบไม่ต้องใส่ซอสเลยรู้เลยอ่ะกลิ่นกระเทียมชัดมาก
กินกระเทียมชัด
เนื้อเขาอะมีรสชาติอยู่แล้ว เราไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอะไรเลยนะ ย่างแบบนี้เดียวเองนะคะ ข้างในยังแบบมีความแบบกึ่งสุกกึ่งดิบอยู่เลยอะอันนี้คือเมนูแนะนำของร้านนี้เลยนะคะ หวานนิดเค็มหน่อย มันมันหอมหอมซี่โครงตุ๋นน่ากินมาก ต่อให้ไม่มีฟันก็กินได้ <laughs> มีแต่เหงือกก็กิ้นได้นิ่มมากเออนิ่มมาก どうもどうもมาพบกับเราสองคนอีกแล้วในช่องกินอยู่ดีนั่นเองนะคะ
โอ นิ่มขนาดนี้เหรอ どうもどうもkinyuud はいはい
วันนี้นะคะเรามาอยู่กันที่เกียวโต
はいよ京都
และก็มืดๆแบบนี้นะคะ วันนี้เนี่ยเรามาอยู่กันที่นี่เลย ซอยอิซากายะ
居酒屋
โบราณนั่นเองนะคะ เรียกว่าในซอยนี้เนี่ยจะมีพวกร้านเล็กๆสไตล์แบบญี่ปุ่นแท้ๆเนี่ยเรียงกันแบบเป็นตับทั้งสองซ้ายขวานั่นเองนะคะ
ねえ
เดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะมาไล่กินกัน แต่ยังไม่สัญญาว่ากี่ร้าน เพราะว่าก็แล้วแต่สภาพร่างกายด้วยว่าเราจะไหวแล้วก็กระเพาะเราจะไปได้กี่ร้านไปถ้างั้นไป
ねใช่
ลุยดีกว่าหิวแล้วเนี่ย
行きましょう
เหมือนเป็นบ้านเลยนะเมจิ
うんบ้านโบราณ
คือเขาเอาบ้านโบราณแบบมาทำร้านอาหารเลยใช่ไหม
ねสุดยอดนะ
ทุกคนดูแต่ละหลังนี่คือแบบว่าคลาสสิกมาก มิจิมันก็ช่างจะสรรหาซอยนี้เนาะ อันนี้บ้านหรือร้านวะเนี่ย
บ้านจริงๆบ้านจริงๆอันนี้ร้าน
อ๋อนั่นบ้านอันนี้บ้าน อันนี้ร้าน อันนี้ร้านใช่ไหมเนี่ยนี่ก็ร้าน
ร้าน
อ๋อ งงไปหมดแล้วนะ
ね
คือต่างชาติเริ่มไม่เข้าใจนะว่าจริงๆบ้านหรือร้าน
うん
อันนี้บ้านหรือร้าน
นี่ร้าน
อ๋อนี่ร้าน
ราเมนだからน่าจะร้านราเมน
อ๋อร้านราเมง เฮ้ยร้านนี้น่าสนใจ เดี๋ยวเราลองเข้าร้านนี้ร้านแรกก่อนเลย
โอเค
คำไป
乾杯
ทุกคนดูบรรยากาศร้านซะก่อน
うん
ยอดเป็นสไตล์แบบบ้านญี่ปุ่นแท้ๆเลย
สุดยอด ใช่บ้านญี่ปุ่นโบราณนะครับ
อ๋อ คือแบบว่าเป็นบ้านจริงๆเลย แล้วก็ตอนนี้กลายมาเป็นร้านอาหารแล้ว
บ้านจริงๆ ใช่
โอ้โห
ซอยนี้ร้านแบบนี้เยอะนะครับ
จริงทุกคนแล้วมีแต่คนญี่ปุ่นแน่นอน แกดูเมนูดิ
อ่านได้ไหม
นี่ อ่านไม่ได้เลยแล้วแบบคันจิแต่ละตัวคือยากทั้งนั้นเนี่ยเมนูเขาอะ เนี่ยดูอะเป็นกระดาษแบบเนี้ยแบบเหมือนคัมภีร์อะไรสักอย่างอะ
อันนี้เมนูนะครับ
โอ้โหยากมาก คือคนญี่ปุ่น 100%เลยนะ
เนี่ย
โอ้โห แล้วเรารีวิวเขาจะมากันยังไงเนาะ
แต่ทุกคนมาได้
อันนี้เป็นโอโทชินะคะ โอโทชิทุกคนต้องจำไว้เลย เวลาที่เราไปร้านอิซากายะญี่ปุ่นเขาจะมีโอโทชิเหมือน service charge เราจะต้องเสียเงินโดยที่เราไม่ได้สั่งอาหารนั้นเลย
ใช่
เหมือนเขาจะสั่งแล้วแต่ร้านแบบ300บ้าง200บ้างอย่างแพงก็500เยนนะคะ แต่ว่าเขาจะมีแบบของกินแบบมาแลกร้านนี้จะเป็นแบบนี้มีผัก
เนี่ย
แล้วก็มีพวกซอสจริงๆกิ๊กกินไปแล้วนะขอกินอีกอันหนึ่งเพราะว่าอร่อย
อันนี้คงไม่จริง
อร่อย
ไม่จริงไม่กิน
เป็นมะเขือเทศที่เหมือนกินผลไม้อะ
อ๋อでもมะเขือเทศของญี่ปุ่นอร่อยนะครับหวานหวานเยอะแยะ
อร่อยมาก อันนี้แล้วซอสมิโซะของเขาอะไม่เหมือนที่อื่นเลยที่กินแล้วรู้สึกว่า
เฮ้
มันๆแล้วคล้ายๆกินทูน่า
จริงเหรอ
อร่อย รู้สึกว่าอยากจะเสียเงินเพิ่มแล้วขออีกจานหนึ่ง เพราะอร่อย มันเข้ากันดีว่ะ
<laughs> ยังไงก็เก็บไฟก่อน
ขนาดเหมือนออเดิร์ฟเขาอะยังรู้เลยว่าอร่อย ไม่ธรรมดาเลยนะ ไม่ต้องกินอะไรกินเลย
ทำไมอ่ะไม่ชอบอยากกินหิว
เริ่มกินจากอันนี้ อันนี้คือข้าวโพดทุกคนดูดิมาญี่ปุ่นฤดูร้อนนะคะจะต้องกินข้าวโพดเพราะว่าข้าวโพดฤดูร้อนจะอร่อยที่สุดนั่นเองนะคะแล้วก็อันนี้จะเป็นเมนูแนะนำ
โอ้ทำไมได้
ไปเรียบร้อยแล้วค่ะ เมนูแนะนำ <laughs> นี่จิ้มเกลือนิดหน่อย โอ้โห ร้อน
ต้นดมต้นดม
อร่อย ข้าวโพดจะแบบเป็นเม็ดๆอ่ะแล้วมีความรู้สึกว่า หวานแล้วก็มันมาเจอแบบเกลือเค็มนิดๆอะไรเงี้ยแต่ดีมากแต่ที่ชอบก็คือเขาทอดแบบไม่อมน้ำมันเลยอะแล้วอันนี้คือมะเขือนะคะกิ๊บเป็นคนที่แบบชอบกินมะเขือมากไปที่ไหนก็คือจะแบบกินมะเขือน่าจะเป็นผักที่แบบว่าชอบกินที่สุด
ใช่ ใช่อันนี้เป็นสไตล์เกียวโตโอบันไซ
โอบันไซสไตล์เกียวโตอร่อยมาก เหมือนเขาจะเอามะเขือไปย่างก่อนแล้วก็ลอกเปลือกออกนะคะ นะหวานมากแบบ หวานแบบธรรมชาติ อร่อย คิดว่าอะร้านนี้นะ รสชาติอาหารน่ะจะเน้นไปทางแบบธรรมชาติปรุงแต่งรสชาติแบบไม่เข้มมากนะคะแต่ว่าได้รสชาติของวัตถุดิบแบบอย่างเต็มที่
ใช่ ดูเมนูก็ แต่นรกอาหารสไตล์เกียวโต
อาหารสไตล์เกียวโตเยอะ
ใช่
แต่ก็ คนญี่ปุ่นแน่นละตอนนี้เรานั่งที่ชั้น2ชั้น1คือเต็มแล้ว
ใช่
เพิ่ง5 โมงเย็น <laughs> สุดยอดอะ และเนี่ยเข้มมาก ตั้งแต่แก้วแรก
<laughs> อันนี้สำคัญสุด
อันนี้ผ่านมากผ่านเลย
โอเคแค่นี้ก็ผ่าน
เอ้ยมีซอสด้วยเหรอข้าวโพดอ่ะ
ใช่มีซอสเทมปุระลงเกียร์นี้ด้วย
อ๋อกินกับเกลือก็อร่อยนะ อันนี้น่าจะเป็นอีก feel นึงเลยนะเนี่ยเป็นไง
อืมหวานจบ
ข้าวโพดหวานมาก
มาก
คือถ้ากินข้าวโพดอะทุกคนจริงๆมันกินได้ทุกฤดูแหละแต่ถ้าจะอร่อยที่สุดก็จะต้องเป็นฤดูร้อนนะคะ
หวาน
อ่ะชนหน่อย
ไอ้ยอง แต่เราสักครู่อยากกินกลัวด้วย
อันเนี้ย ชอบปะชอบอันไหนมากกว่าระหว่างซอสกับเกลือ
กลัว
เออเหมือนกัน
อร่อยมาก
รู้สึกว่ามันได้ความแบบเป็นธรรมชาติหวานของข้าวโพดชัดเจน
ใช่ ใส่เกลือเยอะนิดหน่อยก็เค็มๆแล้วก็หวานแล้วก็
เยอะ
จุ๊บ
กับแก้มจ้ะ ว้าวทุกคนดู อันนี้คือเมนูแนะนำของร้านนี้เลยนะคะ
ใช่ signature นะครับ
อันนี้คือ signature เป็นมันโทโรโรนะคะแล้วก็มี
อืม เต้าหู้
โทฮู้นะคะ แล้วเขาเหมือนกับว่าเอามาบดรวมกันแล้วมาย่างอีกทีหนึ่ง แล้วมันกินยังไงเนี่ยมิจิ
พนักงานบอกว่าอ่ะมีเต้าหู้
อ๋อเต้าหู้อยู่ข้างล่าง
ใช่
อ๋อเขาบอกให้คนให้เข้ากันก่อนใช่ปะ
แล้วก็ ใช่โอ้ โห
โหเต้าหู้แบบชิ้นใหญ่นี่โปรตีนนะเนี่ย
โอเคとりあえずครึ่งหนึ่งก่อน
แต่หอมมาก
ห้องเหรอ
เออได้กลิ่นมาถึงตรงนี้เลยของจริงอะไม่จิไม่ได้กลิ่นเหรอ
อืม
โควิดวะเนี่ย
ไม่ใช่มีลมตรงนู้น
อ๋อลงมาฝั่งนี้
ใช่
โอเคโอเค ถ้าไม่กลิ่นหม่าล่าอาจจะแบบเผ็ดนิดๆไหม ไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เคยกินอะไรแบบนี้
その前にลองแน่นอน
ว้าว เมนูแนะนำของร้านนี้เป็นไง
เข้มเข้มหวานหวาน นิดหนึ่งแล้วก็มาลาหาย
ไม่มีกลิ่นหม่าล่า
ใช่แต่มีน้อยแล้วก็
ยังไม่ค่อยเข้าใจอ่ะรสชาติอ่ะเดี๋ยวลองกินดูเถอะ
อันนี้ อธิบายยากนะครับต้องกินต้องมากินนะครับ อืมอร่อยดี
อ่ะเดี๋ยวกิ๊กลองกินก่อนเมื่อกี้ที่มิจิอธิบายนี่คือกิ๊กแบบยังแบบ คืออะไรวะ
อธิบายยากอะ
เค็มเค็มหวานหวานๆแล้วก็อะไรนะอะไรของเธอวะ
กินน้อยกินน้อย
เนย รู้แล้วคล้ายอะไรอ่ะคล้ายๆอ้อส่วน คล้ายๆอ้อส่วน หอยทอดอะแป้งหอยทอดประเทศไทยอ่ะแต่แบบว่าไม่ได้แบบกรอบๆอ่ะแบบอ่อนๆอ่ะ
อ๋อ
อืมอารมณ์นั้นเลยเพียงแต่ว่ามันจะมีเต้าหู้เข้าไปด้วยไงแต่ว่าพอกินกับมันโทโรโรเอามาย่างจะ feel แบบอ้อส่วนหอยทอดแต่อร่อยนะแล้วก็รสชาติแบบหวานนิดเค็มหน่อยมันมันหอมหอมแบบทุกอย่างอย่างละนิดอย่างละหน่อยแต่ว่าพอรวมกันแล้วคือมันก็กลมกล่อมอ่ะเออแปลกดีเหมือนกัน เอาอย่างนี้ดีกว่าเรียกว่าเป็นรสชาติใหม่แต่อร่อยอันนี้อร่อยจริงๆแบบไม่ใช่ว่าแบบเฮ้ยอะไรวะอะไรเงี้ยไม่ใช่
อร่อยนะ
อร่อยอร่อยแต่ว่า ชนอีกแล้ว
จงสิ
คือเอาแบบตรงๆเลยนะอร่อยแต่ว่ารสชาติเขาแบบ clean clean ไม่ได้แบบว่าอะไรนำแล้วก็ไม่ได้เป็น feel แบบว้าวตื่นเต้นตาวาวแต่อร่อยแล้วก็ทุกอย่างดู
ใช่ เนื้ออร่อยนะอืม
แบบเป็น clean ดู simple ในความอร่อยอ่ะ
ใช่ข้าวโพดอร่อยปักอร่อย
เพราะฉะนั้น อ่ะสรุปง่ายๆเหมาะกับการที่แบบว่าเอ้ยมากินดื่มหนึ่งแก้วกินนิดหน่อยสามสองสามอย่างแล้วก็ไปหลายๆร้านนั่นหมายความว่า
เพราะว่าซอยนี้มีร้านเยอะแยะ
ร้านนี้ซอยนี้มีหลายร้านเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะไปหลายๆร้านแล้วเราก็จะค่อยๆสรุปกันทีละร้านแบบตรงๆเลยแต่ถ้าถามว่าอร่อยไหมก็อร่อย
ใช่ร้านนี้ก็อร่อยนะ
อร่อยเออร้านเนี้ยคือถามว่าอร่อยไหม
อร่อย
ถ้า10 คะแนนกี้ก็ให้ประมาณแบบ 7.5นะ
โอ้ โอเค
อืม ไปเดี๋ยวกินนี้เสร็จไปร้านสอง
โอเค
แตนแตนเดินพรมแดงเลยจ้า ร้านสวยมาก อยากนั่งชั้นหนึ่งมาก ไปเดี๋ยวไปต่อร้านสองนะคะ
โอเค
และอยู่ซอยเดิมดูนี่ดูบรรยากาศ
บาร์ก็ดีมาก ชอบมาก
เออ ชอบ คือความรู้สึกว่านี่แหละมาเกียวโตของจริง แล้วร้านสองร้านไหน ร้านนี้ก็น่าสนใจอะเนี่ย
ลงไปไหม อืม
นี่ร้านอะไรอะ
もつ焼き
โมซึยากิเป็นแบบพวกเครื่องในเหรอ
ข้างในย่าง
ว้า ทุกคนดูพื้นดิ เป็นแบบพื้นหินนะ แล้วมันจะปิดยังไงวะเนี่ย อ๋อ นี่ ไปทุกร้านเลยร้านเมื่อกี้เหมือนกันเราต้องถอดรองเท้าก่อนนะคะ โอ้โห คลาสสิกมาก แล้วดูท่านั่งคลาสสิกมาก ท่านั่ง คลาสสิกจริงๆ <laughs> คุณลุงมากเลยท่านั่งเธอ
อืม
ไป ร้านสองแล้วค่ะทุกคน ร้านนี้ไม่เหมือนร้านเมื่อกี้เลย เพราะว่าดูนี่มีเตา แต่สิ่งหนึ่งคืออะไรว่าเก้าอี้ร้านเนี้ยที่นั่งเป็นแบบเนี้ย
<laughs>
เนี่ยเป็นอย่างนี้ เอาจริงๆว่า
นั่งยังไงดี
ท่าที่นั่งที่แบบสบายที่สุดสำหรับเก้าอี้เนี่ยคือท่านี้ เนี่ยท่านี้
ใช่
จริง เนี่ยนั่งขัดสมาธิเนี่ยมันก็จะแบบด้วยความมันสูงมันจะแบบลอยๆหน่อยแล้วแบบทรงตัวก็จะยากในกิ๊กก็เลยแบบเอาหลังติดผนังอยู่เนี่ย แต่ไม่จริงน่าจะนั่งลำบากหน่อยนะ แต่พอนั่งอย่างเงี้ย เหมือนแบบลูกทุ่งลูกทุ่งหน่อย เออ ได้ แล้วแกจะให้ฉันนั่งอย่างงี้ทั้งรีวิวอย่างงี้เลยปะ
<laughs> おっさんや。
เดี๋ยวเราอาหารก่อนเนาะ
ね。
นั่งกินดูลำยองจัดเลยกูเนี่ย
まあ、スタイル結構やん。
มาแล้วทุกคน อุ้ยอันนี้คืออะไรคะเนี่ย
อันนี้คาชิระかな。
ลิ้นเหรอ แก้มตรงระหว่างคอกับแก้มนะคะ นี่แล้วก็จะมีเครื่องในด้วยเมจิชอบกินเครื่องในมาก
หอมมาก
เออ นี่แบบไม่ต้องใส่ซอสเลยรู้เลยอ่ะกลิ่นกระเทียมชัดมาก
กินกระเทียมชัด
อุ้ยมีพริกด้วยพริกแห้งทุกคน
ใช่พริกแห้งด้วย
อุ้ยดีมาก
อร่อยแน่นอน
เอาจริงๆว่าเนี่ยแค่ลงเตาปุ๊บกลิ่นหอมมากเลยอ่ะ อุ้ยน่ากินมาก แกหมูคุณลุงหมูกินอยู่ <laughs> ล้อเล่นจ้า กินเลยจ้า <laughs> อร่อยปะกลิ่นหอมมากเลยเนี่ย
กินกระเทียมชัดก็
เออ
ใส่เกลือ
เอาช้อนแก้วหน่อยค่ะ อ๋อ โคตรหอมทุกคนเนี่ยเห็นอย่างเงี้ย อยากให้มีปุ่มเปิดกลิ่น หอมมาก หอมแบบสุดๆเลยอ่ะ
หอมมากจริง
คือขนาดกินมาแล้วยังรู้สึกหิวได้เลยอ่ะ
ๆเนี่ยถ้าชอบกระเทียมก็
ใช่เลย
อร่อยแน่นอนそしてอีกหนึ่ง
นี่อะไรคะ
ลิ้น
อ๋อนี่ลิ้นว่าสิพริกแห้งพริกแห้ง
ลิ้นใส่พริก ไป
เผ็ด <laughs> สรุปลิ้นหรือเป็ด
ดึง
ลิ้นเป็ดเหรอไม่ใช่ลิ้นวัวไม่ใช่ลิ้นหมูเหรอลิ้นเป็ด <laughs> อ๋อเผ็ดนะจ๊ะไม่ใช่เป็ดอ๋อ มันจะเผ็ดขนาดไหน พริกแห้ง เดี๋ยวรอ นี่ เอาแก้มหมูนะจ๊ะแล้วก็
อะไร
นี่ใส่พริกแห้งหน่อย ศักดิ์ศรีคนไทยนะจ๊ะต้องใส่เยอะนิดนึงนะจ๊ะ เผ็ดมันจะเผ็ดขนาดไหน น่าจะเยอะนะ
คนไทยหรือเปล่า
โอ้โห เนื้อเขาอะมีรสชาติอยู่แล้วเราไม่ต้องจิ้มน้ำจิ้มอะไรเลยนะ
เนี่ย
แล้วพริกแห้งอะแก้เผ็ด กิ๊กก็เป็นคนกินเผ็ดนะกิ๊กรู้สึกว่าเผ็ดเลย ใจเย็นนี่ไงเห็นไหม ตรงๆเรียวๆเป็นประสบการณ์ให้ทุกคนดูว่าแกอย่าหาทำอย่าคิดว่าแบบฉันสู้อะไรเงี้ยนิดหน่อยพอละ <laughs> กลัว
ใส่อีกเหรอ
กลัว อร่อยอ่ะ
อร่อย
อร่อย ร้านเมื่อกี้เป็นเหมือน appetizer เริ่มต้นและพอมาเจอร้านนี้กลิ่นกระเทียมมาก่อนเริ่มต้นก็คือแบบ นี่แหละเริ่ม main และเริ่มกินของหลักแล้ว <laughs> ไปลุย นี่อะไรอ่ะ
เห็ด
โอ้เห็ด
ใช่เห็ดย่างก็อร่อยนะครับโอ้ข้างในก็ได้แล้ว
ข้างในนะคะพี่จีเป็นคนที่แบบชอบกินข้างในมากเวลาแบบไปร้านเนื้อย่างอะไรเงี้ยสั่งข้างในตลอดเลยอ่ะ
อร่อย เป็ด
เผ็ดเผ็ดจริง ทุกคนนี่แปลกมากไม่เคยเห็น อันนี้เป็นปลาแห้งกับโชยุนะคะ เนี่ยแล้วมันกินไงอ่ะ
กินกับเห็ด
เอากินกับเห็ด
อืม
แนะนำทุกคนเลยยังกินไม่เป็นเลยอ่ะเจ้าของช่อง
ใส่นิดหน่อย
ใส่นิดหน่อย
อืม
กินไม่เป็นของจริงเลยเนี่ย อร่อย อร่อยเลยอ่ะบดมาแล้วเนาะ
ใช่
มันไม่ได้แบบเป็นเส้นใหญ่ๆจิ้มนิดหน่อยอย่างงี้
กินมาเยอะ
อร่อย หอมเค็มดีมากเลยอ่ะ อร่อยมากร้านนี้ recommend รู้สึกว่าแบบเข้มข้นอยู่ข้างในแล้วก็หมูแบบนุ่มด้วยไม่แข็งไม่เหนียว ข้างในก็อร่อยนะ
อืมข้างในก็อร่อยนะครับ เห็ด
เห็ดหอม
เห็ดก็ 何มีดาชิด้วยแล้วก็ ปลาแห้งก็ดาชิด้วยบอก อร่อยแน่นอน
แน่นอน แล้วดูบรรยากาศร้าน local มากทุกคนเลยดูควันอะไรขึ้นมาเนี่ย โอ้เป็นไง เครื่องดื่มมาแล้ว เข้าคำน้ำที หมดแก้วเลยเหรอเฮ้ยหมดแก้วเลยเหรอ โอ้โห
อร่อยมาก
หมายถึงเห็ดหรืออันนี้
สองอย่าง
เอาสองอย่างจ้าเอาไปสั่งมาเพิ่ม
ยัง
บรรยากาศดีมาก
ดีมาก
โอ้โห ดูดิโอ้โหทุกคนดูบรรยากาศแบบ
เนี่ย อากาศดีมาก อยากให้มานะ feel ญี่ปุ่นญี่ปุ่น ชอบมาก
คือมาถ่ายรูปก็ได้นะสวย
เนี่ยสวยมาก
แล้วนี่เราจะกลับเลยหรือว่าจะยังไง
ไม่ครับ
ไม่กลับ
น่าจะแค่ร้านสอง
มีร้านสามอีกเหรอ
น่าจะทุกคนอยากดื่มใช่ไหม อยากดื่ม
ทุกคนเหรอ
ทุกคน
ไม่ใช่เธอเหรอ
ทุกคนยังไม่พอใช่ไหม
เหรอ
ใช่
ดูท่าติดลมซะแล้ว ร้านไหนอะเวลานี้ก็น่าสนใจ ลองวะ
โอเคไป
ดูเมนูดิทุกคน ญี่ปุ่นจริงๆเลยแล้วซอยนี้เนาะ
ญี่ปุ่นสิ
เออคือแบบเมนูแต่ละร้านนี่โหดมาก
ใช่ ดีมากจบจบไอ้ยัง ทำไป
สามร้านไม่เหมือนกันเลยอะสไตล์ร้านคือแบบถูกใจนะกิ๊กก็เป็นคนชอบร้านที่ดูรู้สึกว่าเก่าๆดูแบบเหมือนในความรู้สึกเราอะเวลาเราดูหนังร้านอาหารญี่ปุ่นอะแต่ถ้าร้านที่แบบ
เนี่ย
สวยแล้วใหม่ๆอะไรเงี้ยจะไม่ค่อยชอบรู้สึกว่าจริงๆมันก็มีร้านอร่อยเยอะนะแต่แบบด้วยความบรรยากาศเนาะ
เนี่ย อากาศดีก็ อร่อยขึ้นนะครับ
เอออร่อยขึ้นจริง
เนี่ย
ร้านนี้แบบเมนูเยอะมากแต่ไม่มีรูป
มีปิ้งย่างของโต้ผักผัดซาชิมิซาชิมิเนื้อนะครับはい
อืม อืม อ่า
早い
อันนี้เป็นตับ น่ากินไหมยังไม่ถ่ายเลยทุกคนยังไม่เห็นอาหารเลยบอกกินแล้ว
ไม่เป็นไร
เออ
อร่อยแน่นอนจบแน่นอน
อืม อร่อยเขาจะแบบว่าย่างมาแค่นิดเดียวเองอะ ตับยังหวานอยู่เลยอืม
ญี่ปุ่นจริงๆ
เออ
ถ้าไม่ใช่ญี่ปุ่นกินไม่ได้
กินไม่ได้ขนาดนี้กินไม่ได้
ใช่
เนี่ยทุกคนดูตับย่างแบบนี้เดียวเองนะคะข้างในยังแบบมีความแบบกึ่งสุกกึ่งดิบอยู่เลยอะ แต่หวานมาก
อืม อร่อย
ซี่โครงตุ๋น น่ากินมาก
คิกชอบแน่นอน
โอ้โหกิ๊กเป็นคนชอบกินอะไรแบบนี้มากเลยนะ
หรือ
ทุกคนชอบเปล่าไม่รู้แต่กิ๊กชอบอะกิ๊กสั่ง
ใช่
ละลายดูดิกระดูก หายไปแล้ว อีกชิ้นหนึ่งเมื่อกี้อาจจะเล็กไปหรือเปล่าชิ้นใหญ่
ถึงไม่เด็ก
อร่อยมาก10 คะแนน
โอ้ โอ้โห出ました10คะแนน
อร่อย อร่อย นี่กินได้อีกถ้วยกินได้สองถ้วยแล้วที่จริงมันเป็นเมนูที่กิ๊กชอบอยู่แล้วด้วยแต่ว่าเขาตุ๋นแบบยุ่ยเลยอะพอเข้าปากไปก็คือแบบเหมือนละลายไปเลยอะโอ้โหเชื่อไหม นิ่มขนาดที่ว่า ต่อให้ไม่มีฟันกิ๊กก็กินได้ <laughs> ไม่แต่เหงือกก็กิ้นได้นิ่มมากเออนิ่มมาก
โอ นิ่มขนาดนี้เหรอ คนโตแต่อันนี้เป็นผักนะครับ
เอาเป็นผัก
หอมหัวใหญ่ก็คือ สุขภาพดี
แต่ไปทอดนะ
ใช่ไม่มีแคลอรี่
มีดิ
ไม่มีไม่มีไม่มีไม่ชั่วไม่ชั่ว
กินไปเลยไม่ใช่ กินไปเลยไม่มีแคลอรี่เลยผักทอดอ่ะ
ไม่มี
<laughs>
ก็ไม่คือ
ศูนย์แคลเนาะ ศูนย์แคล ใครเชื่อมิจินะเป็นหมูแน่
อร่อยมาก
อ๋อ
โอ้เร็วมาก ก็คืออร่อยแน่นอนข้าวหมกหัวไชเท้าแล้วก็พอนสึหรือโชยุและชิมิเป็นพริกญี่ปุ่นนะครับ
ข้างบน หัวไชเท้า ขนาดคนไม่กินอะยังตอบได้เลยคนกินยังไม่รู้เรื่องเลยว่ากินอะไรเข้าไปอะ
เพราะว่าเก๊กเมาหรือยัง
ไม่เหลือ
แต่คนเมาก็ ยังไม่เมายังไม่เมา
เอาแสดงว่ากี้ยังไม่เมาละ
ยังไม่เมาเป็นเมาแล้ว
แสดงว่ากี้ยังไม่เมาละที่กี้บอกไม่เหลือ
ทุกคนถามกิ๊กเมาหรือ ไม่เมาหรือเมามากอันไหน
เขียนคอมเมนต์มา แต่ตั้งแต่กินมานะกิ๊กชอบไอ้ ซี่โครงตุ๋นเมื่อกี้ รู้สึกว่าแบบโอ้โห กินเข้าไปแล้วแบบ
รู้
ไม่ธรรมดา
มิคิดว่ากิ๊กชอบแน่นอนก็เลยสั่ง
อะไรนะ
กิ๊กชอบแน่นอนก็เลยสั่ง มิจิรู้
อืมเก่งมาก เก่งมาก สามร้านวันนี้ไม่จิชอบร้านไหน
มิจิร้านที่สาม
หนึ่งสองสาม ร้านนี้
ร้านนี้
เป็นอันดับหนึ่งมาร้านสองอ่ะ
ใช่ ยาก
เรียงยังไง
ร้านแรกก็อร่อย ร้านที่สองก็อร่อยคิดว่า
คือด้วยความแบบมันคนละสไตล์ไง
ใช่
มันคนละสไตล์ถ้าแบบอยากกินอิซากายะอะไรเงี้ยคิดว่ากินมาร้านนี้สไตล์นะเท่าๆกันนะคิดว่าเท่าๆกันแบบ
でもね
ให้7.5บ้าง8บ้างประมาณนี้นะ
อร่อยทุกอย่างนะครับ
อืม
ใช่
โอเคนะในซอยเนี้ย
อยากกินแบบไหน
จริงๆยังมีอีกหลายร้านนะคะแต่ว่าถ้าจะให้ไปทุกร้าน ไม่ไหวจ้า แต่ก็ไม่แน่ใจ อาจจะมีร้านสี่ก็ได้รอดูต่อ ทุกคนดูอะไรนี่ นี่กินมา3ร้านอะไม่จริงมันยังสั่งแกงกะหรี่อูด้งได้อยู่เลยอะ เธอไม่อิ่มไงวะ
ยังไม่หิว
โอ้โห3ร้านแล้วนะ
ใช่แต่กินนิดหน่อยกินนิดหน่อยกินนิดหน่อย
แล้วถ้วยใหญ่มากเลยไหนไม่จีลองถือดิไม่จีลองถือทุกคนดูที่ถ้วยใหญ่แค่ไหน หมดเลย แต่ก็ถ้วยราเมง ใหญ่เท่าหน้าไม่จีเนี่ย
ร้อนจัง
เอาไปกินก่อนกินก่อนเดี๋ยวร้อนเดี๋ยวหก ร่วง
หอมมาก
วันนี้เราไปเจอคน Kyoto คน Kyoto บอกว่าคน Kyoto ชอบกินเส้นใช่ไหม
そうชอบกินเส้นแล้วก็กินอุด้ง
เออคน Kyoto ชอบกินอุด้งเราก็เอ้าหรออะไรเงี้ยบอกว่า ร้านอุด้งร้านโซบะอะไรเงี้ยจะมีเยอะเพราะคน Kyoto ชอบกิน ก็เลยแบบเข้าใจร้านนี้ไงว่าร้านอิซากายะก็เลยมีอุด้งขาย
เป็ดหวาน
อร่อยปะ
อร่อยชอบ
โอ้โหดูแววตาประกาย กินไปเลยถ้วยหนึ่ง ร้อน
เฮ้ร้อน แต่อร่อยนะ แต่ ดื่ม เยไฟเบอร์
แก้แห้ง
แล้วก็กินเส้นซุปโอ้เกเฮงพรุ่งนี้ก็สบายสบายชิวๆใช่ดื่มเกไฟเบอร์โทตั้ง
พรุ่งนี้ก็นอนแห้งต่อ <laughs>
อร่อยมาก
ไอ้คำไป
อร่อย
โอเคทุกคน
ไอ้โย
โอ้เมื่อกี้พูดว่าอะไรนะไฮโย
ไอ้โย
ได้ยินว่าโอไฮโย มือจุมันโอไฮโยอะไรวะอะไร จบไปแล้วนะคะสำหรับ3ร้านคิดว่าไม่น่าจะไหวแล้วเพราะว่ากินก็เยอะแล้วก็ดื่มก็เยอะนะคะ
อิ่มมากแต่ อร่อยนะคะ
ซอยนี้โอเคเลยนะรู้สึกว่าสนุกนะคะและที่สำคัญก็ใกล้กับตลาดนิชิกินะคะมาเที่ยว Kyoto ก็สามารถมาได้ตอนกลางคืนนะคะมาได้ง่ายๆเดี๋ยวกิ๊กกับมิจิเราจะทิ้ง location ไว้ให้นะคะแต่วันนี้คิดว่าไม่ไหวแล้วอย่าคุยเยอะเลย ไป bye bye
โอเคกินเข้ามา